สวัสดีค่ะในระยะนี้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแล้วนะคะแต่ว่าที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางนั้นจะยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ระยะนี้ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนี้นะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมกันไว้ด้วยค่ะในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้จะยังคงมีฝนตกต่อไปได้อีก เราจะไปดูปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้นะคะเกิดจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยส่งผลให้ภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะ
ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และตาก อุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ นครราชสีมา อุณหภูมิระหว่าง 24-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิระหว่าง 25-36 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง 26-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40-80% ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียส อ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร
และทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลาเที่ยงถึง2ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะเริ่มจากทวีปเอเชีย ปักกิ่ง โซล โตเกียว และไทเป ตามด้วยทวีปยุโรป ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส และโรม ปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกา ลอสแองเจลิส ชิคาโก นิวยอร์ก และดัลลัสค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีค่ะ